สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ของพี่ปุ๊ก นางฟ้าสองภาษา ในวันนี้เป็น episode 7 หรือตอนที่ 7 แล้วนะคะ ในตอนนี้เนี่ยขอตั้งชื่อไว้ว่า 6 สายการบิน มีแค่วุฒิม.6 ก็สมัครได้ สมัครเนี่ยหมายความว่าสมัครเป็นลูกเรือนะคะ เป็นแอร์โฮสเตสหรือเป็นสจ๊วตนะคะ ก็แล้วแต่บางสายการบินก็ เอาเป็นว่า ง่ายๆนะคะ ทุกสายรับแอร์โฮสเตสหมด แต่สจ๊วตเนี่ยบางสาย แต่ว่าจะมีสายการบินที่พี่ปุ๊กจะนำมาเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ย 6 สายนะคะ เป็นอย่างน้อยที่มีแค่ม.6 มีแค่วุฒิม.6 เท่านั้นเองก็สมัครได้นะคะ ขอเท้าความใน episode 5 ใน EP 5 ที่พี่ปุ๊กได้เล่าให้ฟัง พี่ปุ๊กได้เล่าให้ฟังว่ามีสายการบินอยู่เยอะมาก เกิน 30 สายการบินที่รับคนไทยไปเป็นลูกเรือนะคะ แต่ว่า ในวันนี้จะมาเล่าให้ฟัง คือเนื่องจากสายการบินส่วนใหญ่ที่เล่าให้ฟังนั้นใน episode 5 เนี่ย จะบอกว่า จะต้องมีวุฒิการศึกษา ขั้นต่ำในระดับปริญญาตรีเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้เลยว่าคุณสมบัติของผู้สมัครสำเร็จการศึกษาขั้นต่ำปริญญาตรี นะคะ ทีเนี้ยพอจบม.6 ก็สมัครได้เนี่ย มันก็โอ้โห เยี่ยมเลยเจ๋งมาก เพราะฉะนั้นพอจบม.6 ปุ๊บเนี่ยก็สามารถจะไปลองลงสนามไปลองสมัครสอบได้เลยนะคะ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลย สายการบินแรกที่พี่ปุ๊กจะบอกนะคะ ว่ามีวุฒิม.6 ก็สมัครได้แล้ว ก็คือสายการบิน Emirates Emirates นั่นเองนะคะ แต่ว่าต้องมีอายุเกิน 20 นะคะ ต้อง 20 เต็มขึ้น 21 แล้วเนี่ยถึงจะสมัครได้ แต่มีแค่วุฒิม.6 เท่านั้นเองที่สายการบินสนใจนะคะ เพราะฉะนั้นสายการบินแรกที่แน่ๆ ชัวร์ๆนะคะ ป้าอดีต Flight Purser มาบอกเองเลยว่าจบม.6 ก็สมัครได้นะคะ พี่ปุ๊กเอง ทำงานเนี่ย ก็ทุกคนก็จะทราบมาใน episode ก่อนๆแล้วเนี่ย พี่ปุ๊กเป็นอดีต ผู้จัดการเที่ยวบินหรืออดีต Flight Purser ของสายการบิน Emirates เพราะฉะนั้นถ้าพี่ปุ๊กบอกว่า Emirates เนี่ยใช้วุฒิม.6 สมัครได้ก็สมัครได้จริงๆนะ จริงๆคนต่างประเทศเนี่ยหลายๆคนเขาก็ใช้วุฒิม.6 นะคะ โดยเฉพาะคนที่มาจากทางยุโรปนะคะ แล้วก็จริงๆก็คนก็จะมาจากทางทั่วโลกนะคะ ไม่จำส่วนใหญ่เนี่ยเขาบางคนเขาก็จบสายพาณิชย์ บางคนจบสายการโรงแรมมา ซึ่งก็เทียบเท่าในระดับปวช ปวส นะคะ ก็ไม่เขาไม่สนใจระดับปริญญาตรีนะคะ แล้วก็ถ้ามีคุณสมบัติต่างๆที่สายการบินต้องการเนี่ย ก็คือระดับ minimum requirement ของ education นะคะ ก็จะเป็นระดับ high school graduate เท่านั้นนะคะ พี่ปุ๊กจะเล่าให้ฟังเลย 6 สายการบินที่ใช้แค่วุฒิม.6 แล้วก็สมัครได้แล้วนะคะ นอกจาก Emirates ก็ยังมี Qatar Airways นะคะ มี Etihad Airways ซึ่งก็อยู่ข้างๆกันนะคะ เป็นเมืองใกล้ๆกัน เป็นสายการบินทางโซนตะวันออกกลางนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมี Kuwait Airways Royal Jordanian Airlines Cathay Pacific โอเค ครบ 6 สายแล้วนะคะ 1 Emirates 2 Qatar Airways 3 Etihad 4 Royal Jordanian 5 Kuwait Airways 6 Cathay Pacific นะคะ แต่มีอีกนะคะ ใครที่รู้ว่าจบม.6 ก็สมัครได้นะคะ มีข้อมูลจริงๆเนี่ย คอมเมนต์เอาไว้ที่การแสดงช่องแสดงความเห็นข้างล่างนะคะ พิมพ์ใส่ไว้ให้หน่อยว่า โอ้ยสายนี้แค่มีวุฒิม.6 ก็สมัครได้นะคะ มาแชร์ยินดีค่ะ บอกเอาไว้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีมากกว่า 6 สาย แต่เนื่องจาก ชื่อของ episode เนี่ยเป็นวุฒิม.6 นะคะ ก็เลยใส่เอาไว้ 6 สายการบินเท่ๆนะคะ จะได้พ้องจองกัน ขอแอบเล่าให้ฟังนิดนึง อย่าง Finnair เนี่ยรับวุฒิปวส นะคะ ก็จะมีหลายสายการบินเลยทีเดียว ไม่ได้มีแต่สายการบินที่เล่าให้ฟังมานี้นะคะ เวลาที่ สมัครเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ว่าคุณสมบัติเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้าง สายการบินที่พี่ปุ๊กเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็จะเขียนเอาไว้ว่า educated at least high school level หรือเขาก็อาจจะเขียนเอาไว้ว่า minimum level of high school certificate หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ minimum high school education นะคะ เขาก็จะเขียนเอาไว้ตรงนี้ คุณสมบัติในเรื่องของการศึกษา แต่เขาจะมีคุณสมบัติเรื่องอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เนี่ย เด็กไทยเรียนโรงเรียนไทย มีวุฒิม.6 เนี่ยสมัครได้ไหมนะคะ พี่ปุ๊กก็อยากจะอธิบายเอาไว้ว่า คนที่ใช้วุฒิม.6 สมัครเนี่ยภาษาอังกฤษจะต้องแข็งแรงนะคะ ตัวอย่าง พื้นฐานภาษาอังกฤษที่แข็งแรงเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะเป็นลูกครึ่ง นะคะ ที่บ้านใช้ภาษาอังกฤษ หลายๆคนเรียนอินเตอร์ เรียนอินเตอร์ก็คือเรียนในหลักสูตรแล้วนานาชาตินะคะ บางคนเคยอยู่ต่างประเทศตอนเป็นเด็กๆนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่เมืองไทย เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเนี่ยคล่องแคล่วเหมือนเด็กฝรั่งเลยทีเดียว ส่วนบางคนเนี่ยก็เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นปีนะคะ ก็ ภาษาอังกฤษก็แข็งแรง สามารถจะพูดได้อย่างคล่องแคล่วเลย นอกเหนือจากนี้ก็ยัง ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือคนไทยที่เชื้อสายอินเดียนะคะ พูดภาษาอังกฤษเก่ง นะคะ คนไทยเชื้อสายมาเลเซียก็เช่นเดียวกันนะคะ คนที่เป็นมีเชื้อสายที่ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว คนเหล่านี้ที่ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วมีวุฒิม.6 คือคนที่มีโอกาสในความสำเร็จในการสมัครเป็น แอร์โฮสเตส หรือสจ๊วตกับสายการบินต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นม.6 แต่ภาษาอังกฤษต้องแข็งแรงนะคะ จะต้องเรียกได้ว่ามี ระดับภาษาอังกฤษที่คล่องแคล่ว แล้วก็พูดได้สื่อสารได้ ในเกือบๆระดับของเจ้าของภาษา ภาษาอังกฤษจะต้องดีนะคะ ส่วน ถ้าสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วจะตามข่าวยังไง แล้วจะกรอกใบสมัครยังไง จะต้องเตรียมเอกสารอื่นๆอะไรอีกบ้าง นอกจากเอกสารของในเรื่องของการศึกษานะคะ พี่ปุ๊กก็ขอแนะนำให้ ไปลงเรียนคอร์สออนไลน์ของพี่ปุ๊กนะคะ พี่ปุ๊กทำไว้กับ Edumall นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ที่โพสต์นี้ ซึ่งราคาของคอร์สเนี่ย 3,000 กว่าบาทนะคะ ราคาเต็ม แต่ว่าในช่วงนี้ ณ วันที่อัดเสียงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ในหลักร้อยค่ะ ไม่ถึง 700 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ปุ๊กก็ขอแนะนำเลยว่าเป็นโอกาสที่ดีเลย ในวิดีโอเนี่ยสอนเอาไว้หลายเรื่องเลยนะคะ อย่างสมมุติว่าเราจะต้องสร้างเรซูเม่และจะต้องทำยังไงสร้างยังไง ก็ไปเปิดบทเรซูเม่ดูนะคะ พอเปิดเสร็จเข้าใจแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ พี่ปุ๊กเนี่ยเป็นอดีต ผู้จัดการเที่ยวบินของสายการบิน Emirates แล้วก็ทำงานมาแล้วเนี่ย 25 ปีนะคะ ก็สมัครสายการบินต่างๆ สมัครสายการบิน Japan Airlines ก็ผ่าน สมัครสายการบิน Emirates ก็สอบผ่านนะคะ ก็เลย มีข้อมูลดีๆ ใส่เอาไว้ให้ในคอร์สนี้แล้วนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีวุฒิม.6 แล้วก็อายุไม่มาก แล้วก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์มากในการที่สมัครนะคะ ตรงนี้จะให้ประสบการณ์จริงๆ จากคนที่เขาอยู่ในวงการนะคะ พี่แอร์มาเล่าให้ฟังเลยนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ส่วนใครมีข้อมูลที่รู้ว่าสายการบินอื่นๆ ก็รับวุฒิม.6 เหมือนกันนะคะ ขอให้ใส่ความเห็นเอาไว้ข้างล่างเลยนะคะ ยินดีเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีมากกว่านี้นะคะ ในคราวหน้าพี่ปุ๊กจะมาเล่าให้ฟังว่า จบสาขาอะไร ถึงจะสมัคร แอร์โฮสเตส-สจ๊วตได้ นะคะ ดังนั้นก็มาถึงช่วงท้ายของพอดแคสต์นี้แล้ว ขอบคุณที่ตั้งใจฟังมาจนถึงช่วงท้ายนะคะ ทุกคนอยู่กับพี่ปุ๊กนางฟ้า2ภาษา 1ภาษากาย 2ภาษาใจ พบกันตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ